สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน พร้อมพื้นที่จัดงานมาตรฐานระดับโลก แล้ววันนี้ที่ True Digital Park Grand Hall ได้มีการจัดงาน MIT Media Lab Southeast Asia Forum ซึ่งเป็นงานสัมมนาระดับโลกเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมกันเลย และที่อยู่บนเวทีขณะนี้คือเหล่า professor จาก MIT ครับ นอกจากพื้นที่จัดงานขนาดใหญ่แล้ว ยังมีห้องสำหรับจัดประชุมย่อยได้หลากหลายฟังก์ชันอีกด้วย การเดินทางสะดวกติดรถไฟฟ้า BTS และมีพื้นที่จอดรถมากกว่า 2,000 คัน สนใจพื้นที่จัดงานติดต่อ events@truedigitalpark.com